จังหวัดอำเภอเมืองเป็นพนักงานนิมนต์เดินทางนะครับมา
ว่าจะไปถ่ายเขาต่อเครื่องเสียงไม่ทันแล้วเสร็จแล้วนี่ว่า ระไม่ทันแล้ว เขากำลังจะโตย แจ็คลำโพงนี่นะครับด้านหน้าเนี่ย
เดี๋ยวก็สักครู่หนึ่งครับในขณะนี้พนักงานเจ้าหน้าที่ไปอาบน้ำ
โอ้เขาจะ ลำโพงข้างหน้านี่เลยนะครับ
สมุดตึกโยที่สมุดเรียนนอง นะครับพอจะเอาเวลีก็มาลงไปจุดลงตำแหน่งลงหน้าที่ นะครับลงหน้าที่นะครับเราต้อง นะครับดูแลกันตลอดไปนะครับจนจนกว่าจะหมดจนกว่าจะเลิก เป็นกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูสาย
ธรรมดาครับเราต้องเปลี่ยนกันไปอาบน้ำเราต้องเปลี่ยนกันไปทานข้าวนะครับเราต้องเปลี่ยนกันทำภารกิจในการตั้งข้าวแล้วเสร็จก่อนแล้วก็ไปว่ากันต่อ
เครื่องเสียงใกล้ๆนะครับ นี่ก็ถ่ายลิเกนะ อันนั้นมันไม่เกี่ยวข้องไปถ่ายทำไม
ขอบคุณกันต่อนะครับแล้วก็ ผมหวังนะครับหวังอย่างยิ่งว่าวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากละแวกนี้แถวนี้ผมอยากให้ที่หนึ่ง ไม่มีที่ไหนนะครับงานไม่มีคนไม่มีหมอตกที่ไหนไม่มีสักอย่างมีตรงนี้ที่เดียวจุดเดียว
ระถ่ายมันสะดวกนะ
ครับคนแน่นแน่นอนครับ คนแน่นแน่นอนแล้วก็ลิเกนี่เขาเล่นดีด้วยนะ
ครับมาดูมุม
ตัวหน้าตา
ระยะใกล้
เล่นดีแล้วก็พระเอกหล่อเสียมากนะครับ
สายด้วยอะไร
หล่อและเสียงด้วย
เครื่องเสียงทำคงจะมองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันบังนี่นะครับ
กับลูกหล่อ หล่อนะครับ ครับก็มาชมกันนะครับชมกันให้กำลังใจลิเกให้สว่างกันแล้วกัน
ตามนี้เลย
นะครับกำลังใจลิเก
ผมว่าจะมาถ่ายตอนที่เขาโตไม่ทันแล้ว
ให้สว่างนะครับ
พอรู้จุบัน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็สนุกสนานด้วย
ไม่ทันแล้ว
นาฏดนตรีลิเกไทยนะครับ นะครับศิลปะศิลปินบ้านเรา นะครับเมื่อคืนหนังจริญญาภาพยนตร์ก็ผ่านไปหนังอยู่ไปนะบางคนเนาะนะครับสบายดีนะครับดู